แล้วแต่พอไหมคะเตียงสนามทั้งหลายแหละ
สำหรับเตียงสนามเนี่ยนะฮะต้องโรงพยาบาลสนามเนี่ยต้องกลับนำเรียนว่าตอนนี้เราจัดตั้งโดยคำสั่งเนี่ย9แห่งนะครับก็ใน9แห่งเนี่ย5แห่งเรามีความพร้อมก็คือสามารถรับคนได้เลยนะฮะก็คือประมาณ 1,500 เตียงนะครับใน5แห่งนะครับแล้วก็ ในอีก ที่เหลือเนี่ยฮะอีก1,000 กว่าเนี่ยนะครับก็โดยประมาณก็คือสัปดาห์หน้าสักวันที่20เนี่ยศูนย์ของ ท่าทรายนะฮะท่าทราย400กว่าเนี่ย460เนี่ยก็จะเสร็จนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเสร็จนะฮะก็จะได้400กว่าแล้วก็ภายในสิ้นเดือนนี้เราก็จะได้ของวัฒนาแล้วก็วัดช่องลมอะไรนะครับแล้วก็จะมีศูนย์ที่ของบริษัทวิกวอเตอร์นะครับวิกวอเตอร์เนี่ยก็ให้สถานที่เรานะครับก็ประมาณสัก300ถึง400เตียงเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการเปิดได้นะครับก็จะรวมอยู่ประมาณ 3,000 กว่านะฮะ 3,000 กว่าเนี่ย ก็ความพร้อมเนี่ยเรามีความพร้อมนะครับแต่ต้องดูสถานการณ์ว่า มันเขาเรียกอะไรยอดเนี่ยมันจะเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องนำเรียนว่านอกจากเราในเรื่องของโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ยเรายังมีในเรื่องของ Factory Quarantine นะครับก็คือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีความพร้อมอยู่ในหลายหลายจุดหลายแห่งนะฮะหลายที่หลายสถานที่เลยแล้วตอนนี้เริ่มมีคนเข้าแล้วนะครับมีคนเข้าแล้วนะฮะก็เป็นความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนซึ่งเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็เขาบอกเลยว่าถ้าของเขาเคลียร์ปัญหาได้เคลียร์ปัญหาเสร็จโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่มี Factory Quarantine ที่ ขนาดใหญ่ๆหลายร้อยเตียงเนี่ยนะฮะเขาบอกน้อมรับเลยว่าถ้าเขาพร้อมที่จะให้โรงงานอื่นเนี่ยฮะ ได้มาใช้ด้วยนะครับก็คือมีจิตเป็นกุศลด้วยนะครับต่อไปเลยอันนี้คือความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่นะฮะที่จะสามารถทำให้สมุทรสาครเนี่ยก้าวผ่านเรื่องโควิดนี้ไปได้ครับ
ตอนนี้ภาพ
ด้วย จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันนะครับท่านรองกับสถานที่นะตอนนี้เราสามารถรองรับพอใช่ไหม
ตอนนี้ถ้าณวันนี้ฮะเราพร้อมเพราะเนื่องจากว่าอย่างเช่นวันนี้มันเพิ่มขึ้นประมาณ320 320 260 กว่าเนี่ยเป็นของโรงงานนั้นเนี่ยเขามีสถานที่แล้วครับ มีสถานที่เขามีอยู่501แห่งมีอยู่500อีกแห่งหนึ่งมีอยู่ประมาณ150 150เขาเข้าแล้วออกแล้วเนี่ยอยู่บางส่วนแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาวันนี้เขาเพิ่มมา200กว่าเนี่ยโดยประมาณเนี่ยฮะ ก็มีความพร้อมในการที่จะ ควบคุมนะฮะเอาเข้าในการป้องกันในการที่จะมากักตัวได้ครับ
ตอนนี้แนวโน้มของการตรวจเชิงรุกอะค่ะที่พบกลุ่มเสี่ยงที่เป็นแรงงานข้ามชาติเยอะขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมุมของท่านรองเองมองกันยังไงกับเรื่องนี้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราคาดหมายไว้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็น
ก็ตอนนี้ก็ต้องกลับนำเรียนว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสมุทรสาครปัญหาใหญ่ของเราคือจำนวน จำนวน แรงงานต่างด้าวจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมสถานประกอบการนะฮะเรามีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่สักประมาณสัก 6,500 นะฮะ 6,000 เนี่ยนะครับมันหนีไม่ออกเลยแล้วนะฮะมันเยอะมากนะครับแล้วก็แรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่ประมาณ 300,000 นะฮะตรงนี้ก็ถ้าเราจะตรวจให้หมดเนี่ยมันใช้เวลาเยอะตอนนี้เราตรวจอยู่ประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เราเลยใช้การสุ่มเพื่อ ดูความเป็นไปได้ว่าตรงไหนมันเยอะเกินกว่า 10% เราก็จะตรวจทั้งหมดแล้วก็เราก็จะแก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับตรงนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เขาเรียกอะไรต้องดู ปัญหาแล้วเราก็ต้องไปแก้ให้ตรงจุดนะครับตรงนี้เราก็จะสามารถสัปดาห์หน้าน่าจะคุณหมอในแพทย์สาธารณสุขก็บอกว่าจะพยายามตรวจให้หมดวันนี้เราจะตรวจกันประมาณไม่ต่ำกว่า 2,000 จะเร่งยอดให้ได้วันละ 3,000 นะฮะจะตรวจให้ครบ 30,000 โดยเร็วเพื่อที่จะสุ่มตัวอย่างนะครับสุ่มตัวอย่างแล้วก็จะเห็นปัญหาของจังหวัดสมุทรสาครทั้งหมดก็จะมาประเมินได้ว่าเราต้องทำอย่างไรต่อนะฮะตรงนี้คือหลักการว่าค้นหาปัญหาให้เจอนะฮะต้นเหตุของปัญหานะครับแล้วก็จุดไหนบ้างที่เราต้องเคลียร์แล้วก็เราก็ต้องปิดแล้วก็หมายความว่าปิดก็คือ ควบคุมนะฮะผู้ติดเชื้อนี้ให้ได้ถ้าควบคุมผู้ติดเชื้อนี้ได้ไม่ให้แพร่กระจายก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ
อยากให้ท่านลองอธิบายตัวเลขของการตรวจค้นหาเชิงรุกให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยครับเพราะว่าหลายคนพอบอกแต่ละวัน200 300ทุกคนตกใจเขาคิดว่าเดินเดินอยู่แล้วติดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่เลยครับคือต้องกลับนำเรียนว่าเราจะเป็นการไปสุ่มตามโรงงานต่างๆนะฮะสถานประกอบการต่างๆเนี่ยสุ่มโดยที่จะไปสุ่ม ยอดคือ50คนในต่อ1โรงงานพอใน50คนนั้นถ้าเขามีติดเชื้อเกินกว่า 10% นะฮะถือว่าเยอะสูงเราก็จะเข้าไปโรงงานนั้นเลย โรงงานนั้นก็จะไปตรวจแล้วถ้าเจอเราก็กักนะครับตรงนี้นะฮะแล้วเป็นความร่วมมือกันอยู่แล้วกับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆดังนั้นไม่น่ากังวลครับตอนนี้มันอยู่ในวง ของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
ถ้าลองในมุมภาพรวม 4,000 กว่าเนี่ยค่ะตอนนี้จริงๆแล้วเรามีตัวเลขอยู่เท่าไหร่เพราะว่าก็มีหลายส่วนที่หายไปแล้วด้วยใช่ไหมหายเองแล้ว ทีนี้มันพอกับเตียงสนามที่เราใช้กันไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้ป่วยอยู่
ก็ต้องกลับนำเรียนว่าตอนนี้จริงๆเนี่ยใน 4,000 กว่าเนี่ยคนที่ติดเชื้ออยู่ระหว่างการกักตัวการรักษาเนี่ยอยู่ประมาณสักพันเศษๆนิดๆเท่านั้นนะครับดังนั้นไม่มีปัญหานะฮะก็คือมันจะอยู่ทั้งในโรงพยาบาลสนามของทางผมทางภาครัฐนะฮะประมาณสัก 500-600 นะฮะแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลสนามของทางภาคเอกชนเนี่ยประมาณ
คือโรงงานต่าง
700นะฮะ อยู่ในโรงงานต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถามว่าตอนนี้พอไหมพอ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันพอในระดับนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตรวจต่อเราต้องเชิงรุกต่อเราต้องอะไรต่อเนี่ยก็ 4-5 พันเนี่ย อาจจะต้องเตรียมรองรับ โอเคนะครับ
ๆโอเคค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ท่านรองครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม